ครับก็สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเช้านี้ก็มาหาปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะมาแสดงความดีใจกับปู่ครับ FC ครับ ว่าเลขปู่แตก3ตัวบนนะครับเด้อ FC ครับตรงๆนะครับเด้อบ่ได้อัน บ่มีตัวเห็นว่าบ่ได้กลับอย่างครับตรงๆเลยครับแตกตรงๆนะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับการสิมาแสดงความดีใจกับปู่เรียบร้อยแล้วก็สิมีแนวทางของปู่สิต่ออีกบ่นะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวเลขของปู่นะครับวัดป่าอุดรนะครับ3ตัวแตกตรงๆเลยครับ FC ครับ แห่งว่าตัดเลน ผมว่าได้ตัดเลนยากเลยครับ FC ครับนะครับผู้ใดตัดเลน2ตัวได้ทั้ง2ตัว3ตัวเต็มๆครับ FC ครับคือโค้งสุดท้ายปู่ให้มาแค่นี้ครับ519 3ตัวแล้วก็มี2ตัว40 04 50นะครับ19นะครับเนาะก็เป็นแตก3ตัวตรงๆครับ FC ครับมื้อนี้ก็สิพามา แสดงความดีใจกับปู่และปู่สิมีแนวทางตัวใดให้เพิ่มเติมเนาะครับเนาะ FC ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับไปหาปู่ครับ FC ครับหาปู่นะครับเนาะให้ปู่เพิ่นเล่าสู่ฟังหรือว่าให้ปู่เพิ่นบอกตัวใดสีเน้นๆนะครับ FC ครับไปตามแอดไปครับ FC ครับ
โอ้มันขัดกันเลย
ครับกรารนมัสการปู่
อ่ะเจะเล่นก่อน
ครับผม
หันกล้องไปทางไหนนี่ โอ้ มันขัด
ขัดอยู่บ่ปู่
ขัด เอาละเนาะ
ครับผมเอาปู่โอ้ยแสดงความดีใจกับปู่เนาะปู่ ของปู่ละแตก3ตัวบ่ต้องกลับเลย
เอา ตรงๆเลย <laughs>
ตรงๆเลยว้าตัวดีใจดีใจปู่
ใครตัวว่าเขา
ครับผม
ลางผู้ตัวเน้น14เห็นมัน7กับ1ผู้บอกว่าตัวเดียวกัน
ครับ ของผมบัดบ่มี
มองบ่ได้เขียนไว้มันอยู่หัวหนึ่งอีกคนน่ะ
ครับบ่ได้เขียนไว้ ครับเอานี่เลยเอาอันนี้มันเม็ดเดียวโคโลเลยปู่
เอาอันนี้ก็บ่เป็นหยัง เอาไปเบ็ดเดียวตัวมันเข้านี่ละ
ครับตัวมันเข่า3ตัวเม็ดเดียวเลย
ตัวมันใกล้เคียงกับบ่ว่าละตัวแปร
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
ก็ถือว่าเข้าบนนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะ
ว้าย3ตัวนี่สุดยอดเลยเด้ปู่
สามตรงแล้วก็มันตรงๆพร้อมบ่ได้
ครับ
ตดได้เตี้ยนยากนะ
บ่ได้กลับด้วยหยังเลย
บ่ได้กลับพร้อมนะ
ครับผมโอ้ยดีใจ
แล้วก็จับออกสองตัวก็อีกเต็มๆพร้อม
ครับสิเฮ็ดจังไดก็ได้เบิดนะปู่ <laughs>
<laughs> ให้ว่าบ่ได้เลี้ยวได้โค้งเลยนะ
นั่นแหละเขาตรงๆเลย
ตรงซื่อตรงซื่อตรงนี่ล่ะเฮามี
แห่งว่า
ใจใส่ศรัทธาอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็ให้
ครับ
ความซื่อความตรงความสัตย์เพิ่นก็บ่ให้โค้งให้เลี้ยวให้ตรงๆโลด
ครับ ครับสำหรับผู้บ่หมุนเนาะปู่เนาะแฮงได้ตรงคัก
บ่
บ่ได้เปลืองงวดนี้บ่เปลือง
ได้หมุนยากลงทุนไปเท่าใดก็ได้เท่านั้นโลด
ครับ ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นว่า
เต็ม
บุญกุศลของไผของมัน
ครับแม่นครับผม
เฮ็ดดีทำดีสร้างดีเพิ่นก็ต้องให้จังซี่ล่ะ
ครับ
คือปู่เฮ็ดขึ้นมาจังซี่ล่ะบ่จะลง YouTube ไปก็จังซี่ล่ะกุฏิก็แล้ว
ครับ โอ้ครับมีแต่แนวแล้วแห่งว่าเหลือแต่องค์ปู่องค์งานบ่ปู่
แม่น
สิได้
ก็ต้องน้ำบกก่อน
ครับ
ต้องน้ำบกก่อนสิมองสิเฮ็ดลงสะพานเด้
องค์ปู่องค์งานไหมปู่บ่ได้บ่อัญเชิญองค์ปู่องค์งานมาก่อนบ่
โอ้เชิญท่านบ่ทันได้มือ
ครับผมบ่ทันในมือติ
บ่เพิ่นให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นหามือให้ก่อน
ครับ ครับผมครับ
มาก็บ่เห็นนั่นปู่ก็อยากมีแนวเว้าล่ะเอาที่หลังกันเว้าที่หลังเนาะ
ครับ ครับผมเอาที่หลังปู่ให้เขามาก่อนเขาบอกก็ได้ดอกปู่
เพิ่นบ่เข้ามา
ครับเอา
บ่แม่นหยังนี่ขันขาเด้นี่ <laughs>
<laughs> ปู่ก็
มันขึ้นผิดทางอยู่ว่างั้น
ขัดขาได้ตั้งแต่มือแอดมาเฮ็ดคลิปพุ่นเด้อครับเด้อโค้งสุดท้ายพุ่นน่ะปู่ถึงว่าเจ็บไปหาหมอแล้วบ่ปู่
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ
ขาไข้ดีขึ้นแล้วล่ะขาพอย่างได้แล้วล่ะ
ครับผม
มันพลิกล็อกไปเฮ็ดเวียกน้ำสร้างนั่นล่ะ
ครับ
ผสมปูนผสมหยังก็ย่านบ่แล้วนั่นล่ะก็ซอยสร้าง
ครับ ครับผมเอา
จมปูนจมหยังก็เลยนั่น
คือได้ยินว่าปู่นิมิตตองวดแล้วบ่ปู่
ก็เป็นเลขที่ปู่ไปนั่นเด้
ครับผม
เป็นเลขปู่ที่ไปอันเบิ่งดวงน้ำปู่ใหญ่เด้
โอ้ครับผม
เบิ่งดวงน้ำปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ก็เลยเบิ่งดวงให้มาปู่ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ดีกว่าเก่าเด้อปีนี้เพิ่นว่านะ
โอ้โตโตสาธุสาธุครับ
แต่ปีบางหนึ่งหันก็เข้าหมดปีอ่ะ
แม่นครับแม่นครับ
มาหลุดสองหวดนี่วันพระนี่ท่อนตัวคันหวดสิมาวันพระบ่ล่ะท่วม
<laughs> บ่แม่นครับผม
บ่ท่วมเนาะ
บ่ท่วมดอก
คันบ่ท่วมแต่ว่าคันท่วมนี่วันพระปู่อาจจะหยุดให้นะ
ครับผม
คันเป็นเลขออกวันพระก็ที่ได้ฮู้ว่าคือเพิ่นบ่มาให้
ครับ ครับ
เพิ่นรักษาศีล
แม่น แม่นให้ไปกับว่าเขาบ่ปู่
แม่นให้ไปก็สุยนั่นเด้
สุยเนาะโอ
ก็เห็นบ่ก็ว่าหนึ่ง้หันเห็นบ่อันนั้น
ครับ ครับ
519ก็มาออกอีหยังอัน169 196เห็นบ่
ครับ แม่นอีหลีครับ
นั่นล่ะก็สุยแต้มหนึ่งจังซั่นแหล้ว
ครับบัดนี้มันมาออกงวดนี้จะได้เนาะ
ก็ต้องออกงวดนี้เพราะว่าปู่ก็ตามเด้เดี๋ยวเพิ่นก็มาบอกพร้อมมื้อสิออก
โอ้ เกือบตัวเก่าอีกตัวนี้ปู่
อ้าว
งวดว่าหัน196เนาะ
ก็ผิดแต้มหนึ่งยังว่าห่วย้
โอ ยเนาะเกือบตัวเก่าอีกโอ้บัดนี้มาออก519สลับไปซื้อ
<laughs>
โอ้ย
ตามที่จริงมันสิออกแต่หวดวังหนึ่งหันในเลขตัวนี้คันแม่นบ่มันผ่าเพิ่นก็เลยสับเปลี่ยนมาเอาตัวนั้นมาออกก่อน
ครับ ครับ ครับผม
ของปู่ก็เลยผิดไปแต้มหนึ่งอ่ะนะ
ครับโอ้เอาอันบัดนี้งวดนี้เนาะปู่ต่องวดปู่นิมิตจังไดปู่
ก็ที่ปู่ไปเบิ่งดวงมามื้อนั้นล่ะ
ครับ
ปู่ใหญ่เพิ่นก็เลยบอกว่านี่เลขประจำดวงคุณปู่ก็โยมบ่ทันได้ลงช่องเนาะ
บ่แล้วครับเพิ่งมานี่เด้ปู่
บ่ทันได้ลงช่องเพราะว่าปู่
ครับ ครับ
ให้เทวานนี่เด้
โอ้
เพราะว่าทั้งช่องโทรมาเอาเด้
โอ้ครับผม
ทั้งช่องโทรมาเอาปู่ก็เลยให้ไปเมื่อวานนี่ก็เลย
อืม
บัวถ้าให้ไปแล้วเมื่อคืนนี่มาฝันดีบัดนี้
โอ้ครับ
ฝันเห็นป้าเขาอีกบัดนี้โอ้โหเขาพ่อเกี้ยวแล้วบัดนี้
โอ้ตัวเหลืองเออเลยบ่ปู่
ว้ายคนลงเต็มทงเลยลงเกี่ยวอ่ะ
ป๊าดตัว
บัดนี้ให้ว่ามีแต่สิเอากับเอา
ครับอืม
วังนั้นเป็นปลาเขียวเด้
อืม
บัดนี้เป็นปลาเกี่ยวเอาเด้บัดนี้
ป๊าดตัว
เขาเกี่ยวเอาคนลงเต็มทงเลยนะเกี่ยวทงนี้แล้ว
ครับ
ยังตรงเทิงอีกบอกว่าแล้วทงนี้ไปขึ้นทงเทิงอีก
โอ้
เอาสองทงเลยอ่ะ
ทงลังแล้วก็สิไปพาไปขึ้นทงอีกโอ้ครับผมอืม
แมน เพราะว่าเลขงวดนี้ของปู่เข้าอีก
อืมครับครับ
มั่นใจเลย
ครับเพราะว่าฝันเห็นเขานี่เขาแน่นอน
ก็คือปู่บอกไว้นั่นแหละ
ครับผม
ขันฝันเห็นเขากับได้หอน่ะกัน
เออ
สุดยอดคือมือสุดท้ายนั่นโยมบ่ได้เข้ามาเนาะ
บ่ครับผม
คือมือสุดท้ายนั่นปู่เพิ่นมาเน้นเด้
อืม
เจ้าวาดเด้บ่ได้หอก็เห็นพระผู้ใหญ่ก็สุดยอดแล้ว
ครับ
ก็คือว่าคักก็หอคือกันคักซ้ำหอนะ
ครับผม อืมครับ
มันบ่มันคักก็หอคือคักคักคือกัน
ครับผม
เห็นพระผู้ใหญ่นี่สุดยอดแล้วนะ
ครับผม สุดยอดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นสุดยอดแล้วเห็นพระผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกปู่พระธรรมนะ
ครับ
เพิ่นมาบอกปู่ซ้ำเพิ่นก็มาเฮ็ดนิมิตให้เห็นเป็นกับเด็กน้อยคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ปู่ก็ว่าห่วย แต่เลขตัวนี้กันเพิ่นเห็นเพิ่นเป็นกับเด็กน้อยนี่มีแต่1991ท่อนตัวซั่นดอก
โอ
ปู่ก็จับ3ตัวใส่ปู่ก็อยู่ในหั่นก็ปู่ก็นำหาอยู่แล้วกันเพิ่นสิมาให้ตัวเก่าตัวนี้เพิ่นมาบอกแล้วตัวเลขตัวนี้ซั่นดอก
้ โอ้ครับผม
ปู่ก็เน้นมื้อสิออกเลย519เลยก็
โอ้
19อีกก็
โอ้ครับ
นี่แล้วก็
ครับตัวนี้แหละว่าดิ
<laughs> เอาให้ใส่กล่องให้เย็บที่เห็นเนี่ย
เอาบ่ให้เว้นแล้วปู่
<laughs> นี่แล้วก็ตัวนี้แล้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นอันงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ FC งวดที่แล้ว3 ตัวคักๆครับ
เมื่อสิออกนะ
FC ครับ
เมื่อสิออกนั่นปู่ก็มาเน้นตัวนี้เลยแล้ว
ครับผม ครับผมครับ
เพราะว่าเพิ่นมาให้มื้อสิออกเลยนะ
ครับผมครับ
พ่อไสวเพิ่นบ่ได้มานอนเฝ้ามื้อสิออก
ตัวได้ปู่บัดนี้
357เหยียบมันแม่นตัวบางหนึ่งหันก็ได้
ครับ
หลุดเต็มหนึ่ง
อืม
เป็น47
ครับ
เมื่อวานนี่
357
นี่เลขประจำดวงปู่เด้อ
โอ้เลข357เลขประจำดวง
เลขดวง
ครับเลขดวง
เลขดวงว่าเป็นเลขฝันว่าเป็นเลขนิมิตคือ
ครับ
เลขตัวนี้อาจจะให้ไปเรื่อยๆ
ครับคันบ่ออกนี่ปู่ก็สิให้ไปเรื่อย
คันมาออกก็ต้องให้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้จนออก
อืมให้จนออกตัวนี้
คือเลขตัวนี้เป็นเลขตัวตาม
อืมครับผม
เลขตัวปลาเทิงนั่น ก็ต้องรอเบิ่งก่อนเพราะว่าเลขงวดนี้อาจจะมาเบิ่น
ครับ โอ้เลขงวดนี้ว่าที่ปู่
เพราะว่าปู่ต้องขอเพิ่นเป็นตัวเพราะว่า
ครับอืม
ทางไหนล่ะกล้อง
ให้ FC เบิ่งไปนำครับ FC ครับ เพราะว่า อ่ะ ปู่ให้แล้วต่องวดครับ FC ครับแข็งแข็ง เม็ดเดียว บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับต่องวดครับ FC ครับแต่ว่าปู่บ่ทันได้ฝันแม่นบ่ครับปู่
ครับฝันเมื่อคืนนี่เด้
โอ้ที่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันวางไหนปู่
ฝันเห็นปลาเขานี่เด้
โอ้ฝันเห็นปลาเขา
เออ
ปู่ได้เลขตัวนี้มาแล้วอ่ะ
อืม
โอ้
ลงเลขตัวนี้ไปแล้วก็ฝันเห็นปลาเขานี่เด้
ครับ ครับผม
ก็สิเขาพ่อเกี่ยวเอาแล้วก็สิบ่แม่นหวดนี้เลยบ่
โอ้เกี่ยวจากธงใต้ แล้วก็สิขึ้นไปเกี่ยวธงเทิง
ธงใต้นี่คือ
ธงใต้ขึ้นนี่
อันซีซีนี่คือเป็นเห็นน้องสาว
ครับผมโอ
เห็นน้องสาวอีผู้ที่มันออก14นี่ล่ะ
้ ครับอืม
กับอีที่มันสิมาบอกงวดนั่นว่า
ครับอืม
ตัวนั้นมันบ่แม่น
อืม
มันแม่นตัว750มันก็ยังออก850นั่นเด้ 805นั่น้เด้
โอ ครับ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 อืม
เห็นน้องสาวสองคนเลย
ครับอืมอืม
มันเครียดให้กันศูนย์ให้กันนะ
อืมครับผม
ปู่ก็เลยว่าเอ๊ะสองคนมันผิดกันบ่ซั่นดอก
อืม
บัดนี้ปู่ก็เลยย่างไปเบิ่งบัดนี้มันก็เลยลงเอยกันมันก็เลยกอดข้อกันแล้วหันหลังไปปู่ก็เลยเห็นเขาย่างหันหลังไปกอดข้อกันลงเอยกันแล้วเอ้า
ครับ อืม โอ้
มันก็สิมาให้เลขตัวจังซั่น
ครับ
ซีซีทนตัวมันลงเอยกันแล้วกอดข้อกันย่างไปแล้วแม้มันบ่ได้สูญให้กันแม้
อืม โอ้ครับผม
ที่แรกมันสูญให้กันว่ามันสิฆ่ากันนะ
เออ
บัดนี้ปัดเรื่องย่างไปเบิ่งก็น่ามันเป็นหยังกันสองคนนี่ล่ะนะ
อืม ครับ
ฝันเห็นน้องสาวอีนี่มาอีกแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคันเห็นแต่มันผู้เดียวนี่มัน14เต็มๆอีก
โอ้
บัดนี้มันมีผู้น้องสาวผู้อีกนะ
โอ้มาเห็นกอดข้อกัน
เอออันผู้หนึ่งผู้น้องสาวผู้หนึ่งนี่มันเป็นน้องเมีย
ครับอืม
แต่จะเป็นทหารวาสคือเอิ้นน้องเมียเนาะ
ครับครับครับผม
แล้วผู้หนึ่งนี่ที่เป็นน้องคิงๆกับปู่เลยนี่นะ
โอ้ครับอืมอืมอืม
นี่ล่ะ มันจะแม่นมากๆเลยเห็นสองคนนี่
ครับโอ้คือปู่ก็เลยว่ามันคงสิมาเลขเบิ้ลบ่ปู่
การจะมาเรียกเป่าเรียกเบิ้ลนี่ล่ะเพราะว่าเขาลงเอยกันแล้วไหมที่แรกว่ามันสิมา04บ่มันศูนย์ในกันก็เลยย่างไปซ่องมึงนะ
ครับผมอืม แล้ว อืม
มันผันกอดข้อกันลงเอยกันมันสิเข้าใจกันแล้วตัว
โอ
ที่แรกมันสิ้ฆ่ากันไหม
ครับผมอืม
เสียงมันให้กันไหม
ครับอืม
ไปได้เวลาไปล่ะ
เออได้ละปู่
เอา
อืมครับผม
ก็มีโชคมีหมานำปู่สุขุคนติดตามปู่ก็ ให้วิทย์หนีวิทย์สินสุผู้สุคน
สาธุสาธุครับ
เอองวดวันที่1 เนาะบัดนี้เนาะ
ครับวันที่หนึ่งครับปู่
เออวันที่ 1เอาวันที่ 1บัดนี้ก็เลยให้ติดตามปู่ก็จังซี่ละปู่ก็ให้แนวทางไปเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
อืม ครับผมอืม ครับ ครับผม
ก็ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดกันมักกะจัดขัดกะผ่าน
ครับสาธุครับ
เออปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมครับ
เอาเจริญพรให้มีโชคมีหมานสุผู้สุคนเด้อ
เอาครับ ครับผมเอาสำหรับ
เอาทั้ง FC เอฟมินเออเอา
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ
รวยๆปังๆเฮงๆ
FC ครับปอเข้ามาในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ